你好，我问ี่เสียเจ้าสือซูโบจูไม่ใช่เดช先生。那这个包汁是什么写的？是猪肉写的。我要个苏包汁，尔二苏肉包。好的先生，汉是鸡柳烤饭斋。 แต่เจอหนิ่งย่อมาเอาเต๋อเ์ย่าอี้เฮอปาะย่าเออเฮอมาปู่เย่าเลออีเหรอโวเชียงจิวเคลียร์เลอเอาเต๋อรูสุย่าเจียเลอมาเจียเลอปาโยยางจิวมาวหวอเหมินเซียงจ่ายปู่หนิ่ง หมายจิว๋วชิงหนิน่นเซี่ยอู่อู่เตียนอีหัวใจไหลไหมาหาวเตอเหมยกวนซีอีกองปาสืออู่เคออี้ชวนข่ามาหาวเตอหาวเลอหันยิงใจซื่อกวนหลิน